เขามาสร้างความมั่นใจเพิ่มขึ้นโดยมาโรดโชว์ที่ประเทศไทย มาดูความอลังการของ AESOLAR กันครับ นี่นะครับคือบรรยากาศของงาน Roadshow AESOLAR Tier One เยอรมัน แผงเนี่ยเขาเป็นสัญชาติเยอรมันเลยครับ โอเค มันผลิตที่จีนแหละตอนนี้แต่เราเคยพาไปดูรายการผลิตเขามาแล้ว เขาใช้ เอ ไอ ในการ คิว ซี ทุกแผง เพราะฉะนั้นมั่นใจคุณภาพได้เลยครับ แล้วก็อันเนี้ยเขามาสร้างความมั่นใจเพิ่มขึ้นโดยมาโรดโชว์ที่ประเทศไทย สังเกตได้เลยเราเป็นเจ้าแรก ๆ เลยที่ใช้ เอ อี แต่ตอนนี้ครับบริษัทชั้นนำต่างๆ ถ้าแพ็กเกจที่เป็นหรูๆแพ็กเกจที่เป็นพรีเมียมใช้ เอ อี กันเพียบเลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเราเนี่ยสต็อกเต็มๆ เราซื้อกับ AESOLAR โดยตรงครับ รุ่นที่เราใช้ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น เอช เอ็ม เอส เอช เอ็ม ที ก็คือตามบ้านปกติเนี่ยเราจะใช้ หกสองห้า เป็น Tier One เยอรมัน แต่ถ้าโรงงานเราจะใช้เป็นแผง เจ็ดร้อย ซึ่งแผง เจ็ดร้อยเนี่ยครับสำหรับตัว เอ็ม ไอ ที ที่เป็นของ พอยไม แปดต่อหนึ่งเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ไฟมาเต็มๆ แต่ถามว่าประสิทธิภาพต่างกันไหม ไม่ค่อยต่างมาเท่าไหร่ วันนี้เขาจะมาเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่โดยแบรนด์มาเองเลย ทาง ซี อี โอ จากเยอรมันมาเองเลย เพราะฉะนั้นมาดูความอลังการของ AESOLAR กันครับ